นัทปิ่นโต Channel สนับสนุนโดยรายการ G-Things รายการที่จะรวบรวมข่าวสารในวงการเกม และ gadget มาอัปเดตให้เพื่อนๆก่อนใคร ติดตามข่าวสารและรายการย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ G-Things อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ ของเขาดีจริงๆ
D'appel d'urgence, je vous écoute.
Je sais pas exactement où on est, mais c'est près du centre-ville.
Je sais où vous êtes.
คุณกำลังอยู่กับนัทปิ่นโต
Doucement, doucement, doucement.
Channel
Tu vois ce bâtiment?
วันนี้
Il y a quelqu'un là-dedans?
เราจะพาคุณไปพบกับเกมที่ชื่อว่า Dark Forest สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโตครับ วันนี้ผมจะมาทำหน้าที่พาผู้ชมทุกคนนะครับ เข้าไปสำรวจเกม Dark Forest เป็นเกมอินดี้ที่ยังไม่ปล่อยเวอร์ชันเต็มออกมา หน้าอาจจะมืดไปนิดนึงครับ แต่ผมต้องการบิวบรรยากาศให้เป็นเกมที่น่ากลัวนะครับ Dark Forest ก็เป็นเกมของฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งปล่อยออกมาให้โหลดในเว็บ Inside เอ่อ IndieDB เป็นเว็บของนักทำเกมอินดี้ทั้งหลายนะครับ ก็จะมาปล่อยเกมไว้ เอ่อ เป็น demo เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นเกมนี้ดูนะครับว่าในป่านี้จะมีอะไรอาศัยอยู่ หรือมีอะไรที่น่าสยดสยองอยู่ในป่านี้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ผมจะเปิดเสียงให้ดังที่สุด หมายถึงในหูฟังผมนะฮะ เพื่อบิวอารมณ์ ซึ่งเกมสยองขวัญพวกนี้เราต้องควรจะเล่นกับหูฟังอยู่แล้วนะฮะ เพื่อให้ได้อรรถรสสูงสุด เอ่อ เริ่มเกมมานะครับ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในบ้านหรือคฤหาสน์หรือพื้นที่ของใครสักคนหนึ่ง ข้างนอกมองไม่เห็นอะไรเลยครับ แต่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นรถของเรานะครับ เอ ซี ศูนย์เก้าสี่หก แทงหวยไหมล่ะ ในบ้านตอนนี้มีกระดาษแปะไว้อยู่ครับ เออเป็น เป็นภาษาฝรั่งเศสอ่านออกคำเดียวคือเจอแตมนะครับ คำอื่นอ่านไม่ออกเลย ก็สองสี่สาม คือผมอ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกเลยเดี๋ยว เดี๋ยว เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้ ชิต เป็นรูปปั้น น่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าครับ ในมือถือค้อนกับเคียว ไม่รู้จะสื่ออะไรนะ แต่งตัวเหมือนคนรับปริญญาเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่า ว่าเขาเป็นใคร แต่ที่แน่ๆนะครับ เราจะเดินสำรวจไป ไปตามทาง ผมคิดว่านี่คือทางเดินนะครับ ถ้ามันเริ่มจากตรงนี้ผมจะเดินตามทางไปเรื่อยๆ เกมแนวนี้อย่าออกนอกเส้นทางมากครับ เดี๋ยวจะเจอดี ก็นี่ไง พบกับบ้านไม้ครับ ซึ่ง ด้านข้างไม่มีทางเดินนะฮะ น่าจะบังคับให้เราเข้าไปในบ้านนี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปดูในบ้านนะครับ ก่อนอื่นขอมองก่อนว่ามันมันยังไง ไปไหนได้ไหม อ๋อ อันนี้ก็ทะลุมาหลังบ้าน เดี๋ยวขอสำรวจในบ้านก่อนนะครับ เผื่อจะได้ไอเทมอะไรที่จำเป็นต่อการไขปริศนาในเกมนี้นะครับ เอ่อ ภายในบ้านก็เป็นบ้านไม้เก่าๆ แล้วก็ เฮ้ยเชี่ย เฮีย โอ้ย โอ้ย หัวกะโหลกอะ โครงกระดูกครับ หายไปแล้วครับ เชี่ย โอ้โห ไม่เอาแล้ว เฮีย เฮ้ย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  ไม่ทราบว่าคืออะไรนะฮะ อันนี้มีห้องเปิดไม่ได้ โอ้ยฟ้ามึงอย่าผ่าบ่อยเฮียเสียงดัง รู้สึกจะเดินมาเจอกับทางออกนะครับ ก็เป็นทางที่คงทะลุกับข้างบ้านเมื่อกี้ เมื่อกี้หัวกะโหลกยังอยู่ โอ้ ป่านี้ไม่ได้มีเราคนเดียวแน่นอนนะครับ เมื่อกี้เจอโครงกระดูกแล้ว คงเป็นวิญญาณนะฮะ ของ ผมยังไม่อยากจะเดาว่าเป็นของใครนะ แต่ว่า มองเข้าไปก็เห็นรอบข้างก็เป็นเงาไม้ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ พื้นพื้นพื้น เอาละฮะ ตอนนี้เดินมาถึง มันเป็น เป็นตึกอะครับ เออ โอเค ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไรฮะ สวยเชี่ย คืออ่านภาษาฝรั่งเศสไม่ออกครับ แต่เสือกไปโหลดเขาว่าเล่น เอ่อ ดูจาก ผมคิดว่าเป็นโบสถ์นะฮะ โอ้ เจอกระดาษ การันตีเลย รับประกันอ่าน คือตอนนี้ระฆังมันตีอะนะครับ ผมไม่รู้ กดอะไรก็ไม่ได้เว้ย โอ้ยพอได้แล้ว หยุดไปแล้วครับ มีกระดาษโน้ตเต็มไปหมดเลยแต่ผมอ่านอะไรไม่ออกเลยอะ ถ้าอ่านออกอาจจะสยองกว่านี้ก็ได้นะฮะ เหมือนว่าผมจะเก็บกระดาษพวกนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ เราออกมาที่ด้านหลังของ ของโบสถ์ด้านบนเมื่อกี้มีคนตีระฆังอ่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับ ก่อนจะลงมาข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูดิว่าใครแม่งเป็นคนตีระฆังเมื่อกี้ฮะ อืม ไม่มีระฆังนี่หว่า ตรงนี้ก็เป็นเปียโนนะครับ ที่เอาไว้เล่นในโบสถ์ หัวใจนี่จะเต้นเต้นตลอดเลยใช่ไหมฮะ ตึกตักตึกตักเนี่ย จะบิ้วกูไปไหนเนี่ย เหลือทางเดียวครับ ทางเดินแคบๆ ซึ่ง พาเราลงไป ถึงประตู อ้าว อ้าว ทำไมมาโผล่เนี่ย ชิบหายแล้ว ผมว่าที่นี่ไม่ใช่โบสถ์แล้วครับ เหมือน เป็นตึกเก่าๆ เหมือนโรงพยาบาลว่ามีเตียงผู้ป่วยอะไรเงี้ย ขอสำรวจทีละห้องแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีแสงลอดออกมาจากหน้าต่าง โอ้ย เราจะเดินตามทางไปนะฮะ ตอนนี้ผมก็ ศพอ่ะ เฮียศพหัวขาด ชิบหายแล้ว โรงพยาบาลแน่นอนครับ อันนี้เป็นเครื่อง ดูจากชุดก็รู้ว่าเป็นชุดคุณหมอนะฮะ แล้วเกมนี่คือเปิดประตูเปิดประตูอะไรไม่ได้เลย โอ้ บังคับให้เดินกันอีก มีการครับกระโดดเข้าไปดูหน่อยดิ มีอะไรไหม เอิ่ม ผมสำรวจทุกห้องนะครับ ตอนนี้ได้เป็น เหมือนจะเป็นกล้องวิดีโอที่ตั้งเอาไว้ฮะ ทำอะไรได้ไหมอ่ะ กดอะไรไม่ได้เลยครับ คงจะไม่ได้มีไว้ให้เก็บอ่ะเนาะ ไม่เป็นไร งั้นเราคงไปต่อครับ ไอ้เหี้ย โอ้ โอเค โอเค อื้อหืออีสัตว์ เฮีย กูตกใจหมดเลย เหมือนเหยียบสวิตช์มันอะมีอีกไหมอะสวิตช์ข้างล่างเนี่ย โอ้ย กูจะตายแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็ยังเดินสำรวจลงมาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ โอ้ หาจิก เจอกับกระดาษอีกอันนึง หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย เก็บไม่ได้ครับ ผมต้องเดินต่อไปใช่ไหม เดินไป ตามทางที่มืดมากๆเลยนะครับ ตุ๊กตาหมีครับ ว่าไง หมีน้อย จะมีอะไรเด้งออกมาไหม ไม่มีฮะ ไม่มีก็ดีแล้วครับ อ่า ห้องเอ็กซเรย์ฮะ ตรงนี้มี เหมือนฟิล์มกระดูกของใครสักคนหนึ่ง ทำไมมันมืดเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย
Comme tous les autres, vous êtes revenus, sujet deux cent quarante-trois. Les souvenirs vous reviennent. Ce lit vous rappelle quelque chose.
โอ้ ภาษาฝรั่งเศส
Tant d'expérience et si peu de succès.
ไม่เอา
Vous seul aviez réussi à résister. Hélas, c'est désormais trop tard.
ฮะ
La schizophrénie reprendra le dessus.
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เฮีย ต้องเดินไปใช่ไหมอ่ะ ผมกำลังเดินไปนะครับ เออ นี่เดินอยู่นะ โอ้โห เฮ้ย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  ตอนนี้กำลังใกล้เข้าไปเรื่อยๆครับ เหมือนเครื่องสแกนไอ้เนี่ยผู้ป่วยเมื่อกี้ที่โดนตัดหัว เตียงอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ ยังไงต่อ ให้นอนเหรอ ตอนนี้เพลงเงียบแล้วครับ อะไร ยังไง ที่ไหน เมื่อไหร่ จะเกิดอะไรขึ้น ผมจะเดินลงไปในนี้เหรอ ลงมาแล้วครับ มืด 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 มืดเฮี้ยๆเลยอะ คือตอนนี้ผม ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไหนแล้วอะ ผมคงจบเกมตรงนี้แหละมั้งฮะ เท่าที่ดูแล้วรู้สึก ขยับไม่ได้ครับ เออ คงเป็นเพราะเกมมันยังไม่สมบูรณ์ด้วยมั้งครับ ยังไงก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะได้ความตื่นเต้นกลับไปไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกมนี้สมบูรณ์ ผมจะรีบหากลับมาเล่นให้อารมณ์ที่ค้างเติ่งคุณผู้ชมเนี่ย ได้ต่อติดนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนครับ ถ้ามีเกมอะไรที่มันแบบน่าตื่นเต้นอะไรอย่างนี้มาอีกผมจะเอามาเล่นใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ตัวเกมยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่าก็อยากจะแนะนำไว้ครับ Dark Forest จำชื่อนี้ไว้ดีๆ กวนตีนมากครับ ทำให้ผมหัวใจจะวายแล้วนะ ยังไงก็ ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ นี่
นี่ หัวขาด
เฮ้ย
เรา
ขึ้นมา
ตัวสั่นแบบ
เฮ้ย
หนาวอะครับ
จะแพ้อย่างนี้เหรอวะ น่าเกลียดเนี่ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เชื่อมั่นในพลังแขนเว้ย
ไม่เอ้ยสิบเอ้ย
เฮ้ย กลับมาอยู่